หัวใจของการนิเทศ คือการช่วยกันเดินไปให้ถึงเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้ และทบทวนแผนที่การทำงานเพื่อไม่ให้หลงทาง เสริมสร้างกำลังใจให้ครูผู้สอน สร้างสรรค์การเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนนาทรายวิทยาคม งานนิเทศภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2563 ได้นำหลักการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Personal Learning Community หรือ PLC มาใช้ในการพัฒนาครู ซึ่งกระบวนการ PLC คือ กระบวนการที่ครู รวมตัว ร่วมใจ ร่วมพลังเรียนรู้ และร่วมกันพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งพัฒนาครูด้วยกัน จนเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็ง โดยใช้โรงเรียน ห้องเรียนเป็นฐาน และนักเรียนเป็นหน้างาน ก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ครูพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยแสวงหาความรู้และเทคนิควิธีใหม่ๆ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียน 2. เพื่อให้ครูเปิดใจมากขึ้น ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ใจกว้าง และยอมรับการเปลี่ยนแปลง 3. เพื่อให้ครูนำชั่วโมงการปฏิบัติกิจกรรม การสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะได้ 4. เพื่อให้ครูมีผลงาน การสร้างสื่อ นวัตกรรม เทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ หรือการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การนิเทศแบบคลินิก Clinical Supervision คือ การสังเกตการสอนของครูอย่างเป็นระบบ เพื่อปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนของครู โดยผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศวางแผนร่วมกัน มีการสะท้อนผลการสอนร่วมกัน และผู้รับการนิเทศสามารถปรับปรุงการสอนของตนเองได้
จากชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ คุณครูได้พานักเรียนเพาะเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบเขียวใช่ไหมคะ กลุ่มละ 5 คนใช่ไหมคะต่อ 1 กระบะเพาะเมล็ดนั่นก็คือกระบะนี้ใช่ไหมคะกระบะนี้ที่นักเรียนเพาะ 1 กระบะมีอยู่ 104 หลุมนะคะ อันนี้คือที่เรา ลงมือปฏิบัติในสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ อันนี้คือการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยคือ 1 สัปดาห์แล้ว วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาทำการถอดบทเรียน เพราะจะเอาเข้ามาบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ในเรื่องของการเพาะเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบเขียวนะคะอาจากภาพนะคะ อันดับแรกเลย เราทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ ดอกของกระเจี๊ยบเขียวมีดอกสี เหลืองงานของเรานะคะ มาดูในส่วนของใบงานของเรา คุณครูออกแบบให้แตกต่างจากตัวอย่างนะคะ โดยคุณครูเอาเงื่อนไขทั้งสองเงื่อนไขขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วค่อยเป็น3หลักการแล้วค่อยเป็น4มิติ นั่นคือคุณครูก็จัดเป็น2 3 และ 4 นะคะ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงาน โดยแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ3คนนะคะให้ ความมีเหตุผลก็คือทำทำไมทำเพื่ออะไรทำแล้วได้อย่างไรนะคะ เศรษฐกิจพอเพียง นี่พวกเราก็จับอย่างเดียวจับอย่างเดียวแล้วก็ว่าคือการนำเสนอใช่ไหมก็คือยกแผ่นภาพให้เขาเห็นใช่ไหมยกแผ่นภาพให้เขาเห็นแล้วก็ จริงๆเวลาการนำเสนอ
ค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนอการถอดบทเรียนเรื่องการเพาะเมล็ดกระเจี๊ยบเขียว สองเงื่อนไข
ตลาด ความมีเหตุผล ลดรายจ่ายเพิ่มรายรับในครอบครัว มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี รับประทานกระเจี๊ยบเขียวปลอดสารพิษ มีการวางแผนการทำงานค่ะ ที่ดี รับประทานกระเจี๊ยบเขียวปลอดสารพิษ มีการวางแผนการทำงานค่ะ
ค่ะสี่มิติค่ะ มิติที่หนึ่งด้านวัตถุ ลดรายจ่ายเพิ่มรายรับ ใช้ทรัพยากรที่มีในท้องถิ่น ใช้วัสดุอย่างคุ้มค่าค่ะ มิติที่สองด้านสังคมถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชน และส่งเสริมวิถีชีวิต ให้คนในประชาชนคนไทยเล็งเห็นความสำคัญของกระเจี๊ยบเขียวค่ะ
กลุ่มพวกเราขอขอบคุณค่ะ
สรุปการถอดบทเรียนให้นักเรียนฟังนะคะ การถอดบทเรียนของนักเรียนที่นักเรียนมานำเสนอหน้าชั้นเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่มันเกิดจากความคิดและการถอดบทเรียนของนักเรียนในแต่ละกลุ่มแต่ละบุคคล ซึ่งความคิดของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ในการถอดบทเรียนของคุณครูเรามาดูกันเลยนะคะ การเพาะเมล็ดกระเจี๊ยบเขียวเงื่อนไขความรู้ แต่การที่คุณครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียนถอดบทเรียนเป็นกลุ่มนั้น นักเรียนจะได้เกิดการระดมความคิดร่วมกันในกลุ่มนะคะสำหรับวันนี้มีใครสงสัยอะไรไหมคะ สามารถสักถามได้ค่ะ ถ้าไม่มีคุณครูขอจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้เจอกันในชั่วโมงถัดไปขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดเคารพ ขอบคุณค่ะ
พอเพียงมาใช้ในการเรียนการสอน รวมทั้งได้ให้นักเรียนได้ถอดบทเรียน ก็เป็นกิจการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่น่าสนใจ นะครับ ก็ ถ้าหากว่านักเรียนได้ลงมือปฏิบัติได้ออกมานำเสนอ ได้มาพูดมาคุย นอกจากจะได้เนื้อหาสาระจากการเรียนการสอนแล้วยังได้ฝึกลูกศิษย์ของเราในการพูดการนำเสนอ สิ่งเหล่านี้นี่เป็นทักษะจำเป็นสำคัญ หากว่า ในวิชาที่เราสอนตามความเหมาะสมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ลูกศิษย์ของเราก็จะ พัฒนาตนเองได้ อย่างที่มันตอบสนองกับชีวิตในประจำวันของตัวเขาด้วย ขอบคุณมากครับ